สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะพี่พี่ขาวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่พี่เป็น EP ที่ 74 นะคะพี่พี่ขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละ 200 บาทถึง 300 บาทนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการกันเลยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น 093 270 1982 ID Line พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆขา ID Line เป็น 093 270 1982 นะคะพี่ๆน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะน้องขออนุญาตเริ่มรายการ 200 บาทรายการที่ 1 ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ รายการ 200 รายการที่1นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่เป็นพศ 2466 นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่1รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลานะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อ ดินนะคะพี่ๆขานี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่2นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่3จะเป็นพระสมเด็จพระผงพระคะแนนนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ200 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่3รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่4นะคะจะเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่4รายการนี้นะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่4นะคะรายการต่อไปนะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นรายการที่5นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเปื่อยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่5รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆขาวัดช่องแคนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะเป็นพศ 2517นะคะรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่7นะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆค่ะเป็นมีดสวยๆแบบนี้เลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะจัดส่งให้ฟรีกันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่8รายการต่อไปเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ ขออภัยค่ะรายการตะกี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะรายการต่อไปพี่ๆขาเป็นรายการที่8นะคะขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2460นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่8รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระเชียงแสนนะคะพี่ๆเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้นะคะลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10นะคะพี่ๆจะเป็น ตะกรุดนะคะของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละ200 บาทนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่10รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์กนกข้างนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่11รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่12นะคะขอเป็นรายการนี้เลยจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะแปะแผ่นทองไปให้ด้านหน้าด้วยนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมหรือรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่12รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่13รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระรอดนะคะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะคะพี่ๆขานี่สวยๆนวลๆเงาๆแบบนี้เลยนะเนื้อเขานะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่14รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆใต้ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15 รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 16 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ จะเป็นเหรียญเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเขาเป็นรายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะนี่เนื้อดินสวยๆนวลๆเงาๆแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 18รายการที่ 18 นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นกิ่งคล้องตะเคียนนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 200 บาทส่งฟรีให้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระคำข้าวนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นพระเนื้อผงแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆขานี่นะคะ ลองรับชมกันดูนะ เนื้อเขาจะเงาเงานวลๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระศรีวลีนะคะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 200 บาทเท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 24 นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพี่ๆค่ะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 0932701982 ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นสีวลีนะคะเลี่ยมมาพร้อมกับตะกรุดไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆขานี่นะคะลองรับชมกันดูนะ ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไป ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ จะเป็นจอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขานี่นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญร5เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญปราบฮอนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ ขอเป็นรายการนี้เลยนะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นพระเนื้อผงนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญรูนะคะพี่ๆขานี่นะคะลองรับชมกันดูนะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกเหรียญอะไรนะคะแต่น่าจะเป็นเหรียญรูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 29 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะนี่นะคะลองรับชมกันดูนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะคะรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 30 น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 200 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการกันเลยนะตั้งแต่รายการที่ 31 เป็นต้นไปน้องเปิดอยู่ที่ 300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 30 ไปต่อกันที่รายการ 31 เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้เป็นรายการที่ 31รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 32 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะคะเป็นเหรียญทองแดงเลี่ยมกรอบกันน้ำไปให้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษเหรียญรุ่นปลอดภัยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 32รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนแบบนี้ไปให้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 33รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้เป็นพศ 13 นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 34 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 35 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปากานะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกใสๆแบบนี้นะคะเป็นพศ 2510 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 35รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 36 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะเหรียญท่านเท้ามหาพรหมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้กันเลยทีเดียวนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะจะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 37รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 38 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะจะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นพระขุนแผนพายกุมารเนื้อดินนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้ไปให้นะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 39 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นเหรียญอาปาก้านะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่ 40 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกษาขออภัยค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆขาน้องอาจจะสับสนนิดนึงนะคะต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ 41 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้ไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเป็นเหรียญทองแดงเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานจะเป็นรุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 43 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 44 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงพ.ศ. 2553 นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดรายการนี้เป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะจะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะเป็นพ.ศ. 2513 นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 45รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะจะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้คุกลักถักเชือกนะคะของหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะน้องไม่ทราบจริงๆต้องกราบขออภัยด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 46 รายการต่อไปนะคะขอเป็นรายการที่ 47 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะแต่อยู่ในงานเลี่ยมข้างนะคะเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 47นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 48 รายการที่ 48 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบ เป็นงานเลี่ยมกรอบเลี่ยมเลนนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 49 ขออภัยค่ะ รายการที่ 48 รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเหรียญพ.ศ. 2518 นะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะพี่ๆจะเป็นพระพุทธหินแกะนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขาขออนุญาตปิดรายการที่ 50 เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะมีด้วยกันถึง 2 ราคานะคะพี่ๆขารายการที่ 1 ถึงรายการที่ 30 น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 200 บาท รายการที่ 31 ถึงรายการที่ 50 นะคะ เปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย จัดส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิม เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็น 093 270 1982 สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใด น้องต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ